โอ้อันนี้แบบเรียวๆเลยนะบอกเลยนะก็คือเมื่อกี้นี้นะฮะตอนที่เราเดินทางมาที่ชินจูกุฮะพี่อิ๋วก็
ใช่
พามาเดินเที่ยวแหล่งเก่าเขาแหล่งอดีตเขา
ไม่ใช่แหล่งกู
คือพี่อิ๋วว่าเขาเคยมาเที่ยวแล้วพักอยู่แถวนี้
อ่า
มันค่อนข้างศรีวิไลเขาเลยพาเรามาดูแล้วเราก็จะชอบพวกตู้คีบพวกอะไรอย่างนี้ไปเจอแฟนคลับเฉยเลยว้าวสวัสดีครับพี่อ้าวบอกเอ้ามาไงอ่ะก็อ้าวพี่ผมก็มาเที่ยวไงแล้วเราในไทย
ในไทยไม่เจอเจอที่ญี่ปุ่น
ในไทยไม่เจอเจอที่ญี่ปุ่นแล้วบอกมาทำอะไรครับเขาก็ถือมา2ถุงเลยอ้าวอันนึงอ่ะเป็นถุงที่แบบรวม fig เอ้ยมี fig โคอยู่กับแฟ้มหรืออะไรเงี้ย
Masterlise งานจับฉลาก
มาสเตอร์ไลท์ส่วนอีกถุงหนึ่งเป็น รางวัลบีอ่ะไอพิคโลส้มพร้อมกับของอีกนิดหน่อย2ถุงก็โอ้โห
ฟิกาโล
จับไปกี่ใบครับเนี่ย โคนี่จับไป10ครับแต่อันนี้รุ่นพี่ฝากมาเขาพูดแค่นี้
อ่า
ผมก็บอกโหอยากเล่นบ้างอ่ะอยู่ตรงไหนเขาก็ชี้บอกทางนั้นนะพี่ก็คือเนี่ยฮะที่อยู่หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยนะฮะ
ก็คือที่นี่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาก็จะมี
ที่นี่ ใช่
ichiban kuji นะไม่ใช่แค่เซเว่นนะก็จะมีแฟมิลี่มาร์ทลอสันอะไรเงี้ยลองเข้าไปดูนะแต่ของมันจะเหลือไม่เหลืออีกเรื่องนึง
ใช่ ใช่ ผมก็เลยคิดว่าจะลองเปิดดูซะหน่อยเอาแหยมๆสักแบบนิดนึงสัก10ใบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูก่อนว่าผลจะเป็นยังไงฮะตอนนี้เราอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะแล้วก็ตอนนี้ในตั๋วมันมีอยู่ทั้งหมด6ใบแต่จริงๆมันน่าจะรีได้แหละแต่ว่าพอดีมันมีอยู่แค่ตรงนี้6ใบก็เลยคิดว่าจะลอง6ใบแรกดู
อ่า อ่า
ครับ
ว่าจะได้ไหมเหรอ
ว่าจะได้ไหมเพราะตอนนี้จากที่เช็คเนี่ยที่พี่อยู่ไปเช็คมาให้คือ D หมดแล้วเอ้ย B B B หมดแล้ว
B B B กับ B กับ F
B กับ F หมดแล้วนะครับ2อันนี้แต่
พิโกโลส้มกับคิงโคไม่มีแล้วตอนนี้
ตอนนี้เหลือ
ฟีด
ฟีดร่างเหล็กเอ้ยฟีดร่างหุ่น ร่างมนุษย์แปลงแล้วก็นี่ฮะ
โกฮังแว่นแล้วก็โกคูโกฮังเด็ก
ก็
ต้องได้สักตัวป่ะวะ
ถ้าได้ C กับ D จะเป็นอะไรที่ perfect มากพี่
จริง
ไปครับ
ครับ
8 6ใบ
เดสนน780เอ้ย790เยนต่อใบ
ใช่ฮะก็ตีปัดไปเลย800เยนนะฮะก็
ก็ใบละประมาณ200 บาท
ลองดู
ลุยเดี๋ยวดูดวงเซียน
お支払い、現金を入れ終わりましたら、確認の上、
นี่ดูระบบทอนเงินครับ
OK ボタンを押してください。
โอเค
お釣りとレシートをお受け取りください。お取り忘れにご注意ください。お取り忘れにご注意ください。
นี่เงินทอนนะฮะ
5 6โอเค
เลือกมาแล้วเหรอ
เครื่องละ
โอ้ six โอเค
โอเคถอนทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ โอเคได้ครับ
นี่แหละมันทอนเครื่องอัตโนมัติมา
ได้ครับโอเคเรียบร้อยให้
โอเค นี่เขาให้แกะตรงนี้เลย ใบแรก ของใหญ่มาที
จีไปไงจี
G G G
ดีใจอะไรอะไรจีนู่นเลย
G ได้ฉากไอตัวเล็กอะไอตัวเล็กอะ ได้ตัวซีนได้ตัวซีน
เดี๋ยวนะถ้าเกิด C C กับ D มันต้องยังไงอ่ะมันเป็นฟอนต์ตัวอะไรตัวยาวๆใช่ไหม
มันต้องไม่ต่ำกว่า มันต้องไม่ต่ำกว่า G อ่ะ H O เรียบร้อยเกลือ
H โอ้โหเรียบร้อย
บัตร ดี
ดีโอเค
เจ๋ง H โอ้โห
H O
มับ J O หนักเลยหนักเลย
J ไปเลยโอ้โหหนักเลย D มาทีเอ้ยไม่ใช่ C
C ไป
H ไปเลยโอ้โห
H โอเค
หกใบแรกหกใบแรกก่อน
ก็ หกใบแรก <laughs> แสดงว่าจะเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
หกใบแรกก่อน
หุ้ยแต่หกใบได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งคุ้มนะ
เฮ้ยโอเคเลยโอเคเลย
คุ้มมาก เดี๋ยวก่อนนะประมาณตีเป็นเท่าไหร่
โอ้ดูเขาเอากล่องมาวางไว้ให้แล้ว
เออ
เออให้
เอาให้เลือก
อ๋อวัน
One chance, one chance.
อันนี้ก็จะใหม่หน่อยอ่ะภาคซูเปอร์
ไอ้ค่าซูเปอร์ก็ได้
ซูเปอร์ฮีโร่
เออเท่ดี
Gamma 1 Gamma 2 H S 3
A3.
ให้ three
สามอันสามอัน
ให้
หนึ่ง
อ๋ออันนี้เป็นสุ่ม
เลือก
สุ่มอ่ะ
สอง
สาม
Okay.
ให้
สามอ่ะครบ
J สุดท้ายก็ยังต้องมีติดโนมผ้าขนหนูหรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้ว
ผ้าขนหนูผมนี่มัน King of ผ้าขนหนูชัดๆเลย
ถูกต้อง นี่ไงโอ้โหแม่งมาจริง
นี่ ให้ โอ้โห
มาจริงว่ะ
ใครดีอ่ะเฮ้ยมีแบบยาว
เอาโกคูไปแล้วกัน
อ่ะโกคูไปโอเค ให้
Okay.
แล้วก็สุดท้ายฮะ
เอา อ่ะ เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่ดีโกฮังเด็กโกฮังเด็ก
ไม่ใช่นั่นเอนั่นเอนั่นเอ
โกฮังเด็กโกฮังเด็ก ดีมีสองรางวัลพี่โอ๊ตโอ้
อาริกาโต
ตัวเล็กน่ารักทีเดียว
โอเค
ตอนนี้ก็เป็น
จะต่อไม่ต่ออ่ะจะต่อไม่ต่อคุณผู้ชม
แล้วแต่ฮะ
กดหนึ่งมาฮะถ้ากดหนึ่งมาไลค์ไอ้บ้าเอ้ย
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์โทษที ไม่เลิกเหรอ
ไม่เลิกลาฮะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเก็บไว้เป็นที่ระลึก ว่า เล่นไปสองรอบนะฮะรอบละหกใบ
คนมันย่ามใจอ่ะ
คนมันย่ามใจอ่ะ
คนมันเคยได้
ใช่อุ๊ยมันกระเด็นมาแล้วสาม งั้นเอาอันนี้อีกสาม
เอาเหรอเอางั้นเลยเหรอเอาที่กระเด็นออกมาเลยเหรอ
เออใช่ครับผม
อ๋อ
เป็นคนไม่เรื่องมากอยู่แล้ว
ลุย จี
G โอเค
พนักงานหัวเราะ
<laughs> มึงอีกแล้วนะ
ไอโอ้หนักเลย
ไอ หนักเลยโหรอบนี้ไม่มี D D ไอ C C ดิ C
C C
C เหอะได้โปรด ไออีกโอ้โหตายแล้วชีวิตไม่เหลืออะไรแล้ว
ไอ ไอสามใบเมื่อกี้คือที่กระเด็นออกมานะ
ใช่เหรอไอเชี่ย
เออ J
J โอ้โหรอบนี้
โอ้โห
เหมือนสะเดาะเคราะห์จากรอบที่แล้ว
ได้โปรดนะครับพระเจ้า
พระเจ้าได้โปรดนะครับ
ถ้าท่านมีจริง จัดมา S โอ้โหใบสุดท้ายฮะ
โอ้โห ตายแล้ว
ตาปรือเลย
อยากให้ต่อกด2
ก็ที่นี่เขาดีตรงที่แบบ 7-Eleven หรือว่าแบบพวกร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ยเขามี ichiban kuji ให้เล่นนะฮะก็
ให้
อย่างที่เซียนโดนอยู่นี่แหละ
โอเค
ก็นะเก็บไป เออเซียน
ครับ
G คือพี่เอาหมดเลยว่ะ
ใช่ถูกว่า
เพราะ มันมี2รางวัล
ให้
ข้าวขนมมาฮะ
ก็ผ้าขนหนูเมื่อกี้ก็จะไม่เจอเมื่อกี้เจอโกฮัง เอาโกฮังมาหนึ่ง
ได้เท่าไหร่อันนี้ป้าขนมเท่าไหร่
แล้วก็ ฮะผ้าขนหนู
กี่อัน
หนึ่งอัน
หนึ่งอันก็โกฮังแล้วไง
อ่ะโอเคให้
อ่ะ เพลง Sad Violin แม่งดังเลย
<laughs> ありがとうございます
ไม่มีอะไรที่เป็นกล่องเลยว่ะพี่โอ๊ต
ออกไปตั้งหลักก่อน
รอบนี้กี่ใบครับเนี่ย
8 ใบครับ
โอ้โหแล้วไม่พอนะไอเซียนไปเจอไอ้นี่
ครับ
การ์ดกันดั้มที่เราเปิดที่เมกา
ใช่
ห่อละกี่บาทไม่รู้
เดี๋ยวดูเนี่ยมันอยู่ในนี้ห่อละ630 เยนครับ
130 เยน30 กว่าบาท
โอเค
สุดคุ้ม
สุดคุ้มนะเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยว8 ใบนี้มาลุ้นกันก่อนฮะ ผมไม่ขออะไรเยอะผมขอแค่ C
ก็คืออยากได้โกคูร่างซูเปอร์ไซย่า
ตัวเดียวเท่านั้น
เอาไปคู่กับลูกเขา
ถูกต้อง
เจ
เจไปดีเจ็บปวดปะล่ะ
มาจากเจ็บปวด
เจ
1 2 เจไม่ดี
ไปดีโอ้
เจ็บปวดอีกแล้ว
ย สีสักตัวให้กูเหอะ
2
โอ้
เจไม่โอ้โห
ยเหมาเจปะเนี่ย
เต็มแผง
เชี่ยเอ้ย
1 2ไอ
ไออีกไอ้เหี้ยเอ้ยเจ็บหนัก เจ็บหนักแท้ๆเมื่อกี้หยุดเมื่อกี้ก็ได้กำไรไปแล้ว
1 2
โอ
เจอีกแล้วเฮ้
้
ยไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ใจแป้วเลยอ่ะ
โอ้ยเชี่ยเจ็บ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 
เจ็ดโอ้โห
เพชรโอ้ ย
2 ใบสุดท้ายเซียน
โอ้โหหนัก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 มือสั่นเลยอะ ตัวร้อนเลยมือสั่น โอ้
เจอีกแล้วโอ้โห
ยเหมาให้เขาหรือเปล่า ได้วงการไอ้สัตว์ได้วงการ
ในวงการจริง
ไม่กล้าเปิดเลยอะ20 ใบนะครับทั้งหมด
โอ้กูลุ้นเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้โห อ๋อ ได้วงการชัดๆอ่ะ
โอ้เหงื่อแตกเลยเฮีย
ฮะก็คุณผู้ชมฮะก็ถึงแม้จะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่า <laughs> เรื่องดวงก็ยังอยู่เหมือนเดิม ถือซะว่าวันนี้ผมมา ให้ ถือว่า <laughs> ผมมา รันวงการให้กับ ichiban kuji ที่ญี่ปุ่นแล้วกัน
ครับผม
โอ้เจรัวๆเลยนะฮะ
คุณผู้ชมครับผมต้องบอกเลยนะว่าค่ำคืนแห่งความอัปยศยังไม่จบแค่นี้แต่ก่อนจะไปกันต่อผมขอคั่นด้วยโฆษณาจากสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Advice ถ้าคุณอยากจะซื้อสินค้า IT ไม่ว่าจะถอยคอมใหม่ อยากจะใช้โน้ตบุ๊กทำงานหรืออุปกรณ์ gaming gear เนี่ยให้มาช็อปที่ www.advice.co.th และก็เหมือนที่หน้าจอเขียนไว้นะครับถ้าใส่โค้ด necross เนี่ยคุณจะได้รับส่วนลดพิเศษด้วย เรียกว่าสะดวกทุกทางจะ walk in เข้าร้านหรือจะสั่งเองที่บ้านก็ส่งไวคิดถึง IT คิดถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว ตอนนี้เซียนกำลังจะเล่นเอา
เพื่อ
ตู้คีบ
ตรงที่สามขา
ถูกต้อง คือวิธีการเล่นคือต้องเลื่อนให้คัตเตอร์มันมาตัดเชือกให้ขาด
เฮ้ย
โหเบี้ยวไปไกลเลย
เบี้ยวไปไกลเลยโหย2 เหรียญฟาวเลยอ่ะโถเอ้ย
จื๊กลองดูฮะว่าคัตเตอร์เซียนจะโดนไหม เฮ้ยโดน
เอ้ยไอเชียเบี้ยวนิดนึง
อืด เหรอ
เบี้ยววะ
ไม่โดนเหรอ
เบี้ยวนิดนึงวะเฮ้ยโดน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 
โดนโดน
จานนี
โหแต่เชือกเซียนอันนี้แม่งแข็งแรงอยู่นะไอเชือกเนี้ย
น เออหนาอยู่อันนี้ โอเค สนุกว่ะ โอเค
เฮ้ยโดน
กระโดนอึจึก
ฮึบ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยทีเดียวอีกทีเดียวป่ะ
ไอ้ จันเน้นอยู่นั่นไอ้เหี้ย
โอ้เชือกแม่งแบบ
เชื่อแม่งหนาสัตว์
เชือกเซียนแม่งแข็งแกร่งว่ะ
เชื่อไอ้เหี้ยใส่ตามะวะเนี่ย สัตว์ใส่ตามะวะเนี่ย
นี่นะฮะเราต้องเลื่อนขามาให้ตรงก่อนนะ step แรกนะฮะแล้วก็ step ที่2ก็คือต้องเลื่อนให้ไปโดนเชือกพอดี อุ้ยเลย โดนไหม
พอดีโดนโดนโดน
โอ้โห
โอ้โห
ดูดิดูเชือกดิ
คือจะขาดอยู่แล้ว ใครก็ได้เป่าลมสะดุดมันที
ต้องเอาให้ได้เว้ยจะได้ครบ
อะ
โอ้โห
พลาดไปเยอะเลยนะนี้
เบี้ยวไปไกลเลย เลื่อนให้มันสุดเลยให้แม่งชนอ่ะเนี่ยไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยชนไอ้แบบ ไม่ขาด
ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวอ๋อ
ได้ไหมมีหวังไหม
ได้พอดี
จึ๊ก อุ้ยเลยป้ายเซียน
เลยเหรอ
เลย อุ้ย
โอ้โห
ผมว่าอีกทีเดียวน่าจะได้เนี่ยถ้าตัดโดนนะ
นี่น่าจะ 10 เหรียญแล้วนะฮะ เอ้ยเฮียเลยอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยบ้าชิบหายเลยอะไรกันนักกันหนาวเนี่ยเฮ้ย
งับ เลย โอ้ ย
ตื่นเต้นอะ อยากได้
มันต้องมีสมาธินะมันเป็นเกมที่ต้องใช้สมาธิค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ใช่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 ฮะอย่าตื่นเต้นฮะเราต้อง สวย
ขอให้โดนเฮ้ยโดน
เฮ้ยโอ้ยเบี้ยวอีกโอ้้ย
โอ ยตื้นไปหน่อย เฮ้ยโอ้ยเลยเสียโอ้ยลึกไปหน่อย
เลยอีกแล้วโอ้ ย บัตรรถไฟฟ้ากูจะหมดแล้วไอ้ห่า
เดินกลับบ้านแล้ววันนี้
โอเค
เอาเด้ ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยโดน จึ๊กเฉยไม่ถึง
เอ้ยโอ้โหเชี่ยไม่ถึง เฮ้ยมันอะไรของมันวะนี่10 กว่าเหรียญแล้ว
เชือกเส้นเดียว เชือกเส้นเดียว เฮ้ยโดนเต็ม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 
โดน เออ
อึ๊บ
เฮ้ย
ทีเดียวทีเดียว ทีเดียวจะขาดแล้วจะขาดแล้วจะขาดแล้ว
ไม่มึงทำกับกูอย่างนี้ได้ยังไงวะ
จะขาดแล้วเซียน
สรุปแล้วมันต้อง5 ครั้งเลยเหรอ
อดทนอดทนอดทน
โอ้โห
แสดงว่าแม่งวัดความอดทนเชือกมาดีว่ะ ขอทีเดียว สุอุ้ยเลยเลยโอ้
เฮ้ยเลย เลยอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย
นี่นะฮะนี่คือเชือกที่ผมตัดขาดมานะ ก็
เชือก
แข็งแรงทีเดียว
นี่มันพลาดมา3 4 5 ที
ไม่คือเซียนถือว่าแม่นนะแม่นทางตรงนะแต่ว่ามิติในการกะระยะอาจจะแบบว่า
ไม่ว่ามันผม
มันขาดเกินเยอะอะ
ใช่ไม่มันเป็นเพราะว่าผมมองแบบนี้ไม่ถนัดจริงๆครับมันอธิบายไม่ถูก
จะลองมองข้างตู้ไหมล่ะแต่พี่ต้องมองเห็นใบมีดไงระยะมันอะ ขอที่เดียวอะหลุดโดน โดนไหม
โดน
โดนว่ะ โอ
โอ้ยมัน้อะไรวะเนี่ย
ย ก็เชือกมันก็เหลืออยู่แค่นี้ เชือกทนทาน เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ตื้นไปนิดนึง
เฮ้ยตื้นไปนิดนึง
โอ้ย
เปื่อยจนไม่รู้จะเปื่อยยังไงแล้วกูเนี่ยกูนะไม่ใช่เชือก
อ๋อไม่ใช่เชือกอ่ะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยนี่น่าจะเกือบ
อ๋อ
2,000 แล้วเนี่ย
2,000 บาท
เอ้ยใช่สิ 2,000 2 เยนดิ
อ๋อเยนโอเค
เฮ้ยเบี้ยวไปนิดนึง
หรือ โดนอุ้ยเลยอุ้ยเลยแล้
เฮ้ย กดดันว่ะว่ากูกดดันไปหน่อย
ว อย่ากดดันอย่ากดดันผ่อนคลายทีเดียวทีเดียว
หยอดไม่หยุดจนกว่าจะได้ฮะเพราะว่าแม่งแบบ ใจเรามันมาแล้วอะโอเคเป๊ะ
โดนเต็มเต็ม
เต็มเต็มแล้วอะ
มึงขาดให้หน่อยเถอะ
เนี่ย
เชี่ยหลักมันวะ
เชี่ยมันเกินไปจริงๆนะเว้ย คือกู
มันอีกแบบอีก จุดเดียวเองอ่ะไม่ขาดสักทีอ่ะดูเด็กคุณดูสภาพเชือกเลย ดูดิแม่งเปื่อยยุ่ยจนแบบ
มันเกินไปแล้วว่าอะไรวะ
มาฮะ มา ฮึ จึ๊บ โดนนะน่ะ โดนแต่
อะไรวะ
โดน เฮ้ย โดนไหมวะ
โดนนะ
โดน แต่โดนปลายมีด เชือกมันก็บางลงเรื่อยๆนะ
ใช่ฮะแต่ว่ามันไม่ยอมร่วงลงมาฮะ
มันดื้อเหลือเกินมันอดทน ฮึบสวย มา เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย โอ้โห
โอ้
ได้โปรดเถ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมผมจะทวงความยุติธรรมจากใครคุณผู้ชม
ไม่โปรดเถอะ
คุณผู้ชมผมจะทวงความยุติธรรมกับใคร
ไอ้เชี่ยเอ้
บอกผมที บอกผมที
ย ถ้าเป็นผมเบี้ยวๆแล้วผมเขียนชนแม่งเลยห่า
สะดุดยอดหญ้าร่วงแล้วเนี่ยจริงๆ
จริง เอาล่วงมาทีเออหอย
เออโอ้ยสะดุดยอดหญ้าล้มแล้วเนี่ย อ่ะครับผมก็ มีอย่างนี้เงี้ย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  เงี้ยเงี้ยกว่าจะได้อีหอยเชือกแค่เนี้ย
ไอ้เชี่ยหมดโคตรเยอะ
เชือกแค่เนี้ยคุณเชือกมันหนาจริง
เออเชื่อมันหนา
เชือกมันหนามากครับคุณผู้ชม
เออ
อันสีเขียวเนี่ยน่ารุ้นมากถ้าอยากได้เป็นสำรองนะ
จริงจริง
แต่เอ้ยพี่อิ๋วผมลืมบอกพอดีแต่พี่อิ๋วจับถูกอันแล้วฮะ
ทำไมฮะ
ดูที่ข้อเหมือนกับเขาทำมาสองรุ่น
เหรอ
ก็คือรุ่นของเราเนี่ยจะเป็นรุ่นเหล็กอย่างนี้ใช่ปะ
อ่า
แต่มันจะมีรุ่นที่เหล็กหนากว่าเห็นปะ
อ๋อขอบมันจะยุ่ยยุ่ย
แต่ว่าขอบมันอ่ะขอบมันเริ่ม ใช่
อ่า
เราเลือกขอบเราเลือกถูกแล้ว
โอเคแสดงว่าทัศนวิสัยดี
ว้า
คนละอันครับของผม
คนละอัน
อ่า